สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราจะรีวิวของเครื่องเขียนนะคะ มีสามอย่างค่ะนี่ กระเป๋าดินสอค่ะ เดี๋ยวตอนใกล้ๆเปิดเทอมเดี๋ยวจัดกระเป๋าให้ดู จัดไปจริงๆเลยนะ จริงจังเลยนะ เดี๋ยวทายกันว่าเป็นธีมอะไรคอยติดตามด้วยนะคะ นี่เป็นสีเขียวค่ะ เปลี่ยนแนวหน่อยนึง นี่ก็สติกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยเนาะ สติกเกอร์แบบนี้ค่ะเพื่อนนี่ มันมีกี่ลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ แต่อันนี้ รู้จัก เออไม่ใช่อยู่ในสิเป็น ไดโซะเนี่ยค่ะไดโซะ นะคะเพื่อนนี่ โอ้ยใช่ไหม นี่แบบนี้ มีม้าด้วย มีดาว พี่สาวซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ แล้ว แล้วพี่ก็ ซื้อให้เหมือนกันค่ะ นี่สติ๊กเกอร์แบบนี้นะคะเพื่อนนี่ มันมีหมด สามลายค่ะนี่อันนี้ค่ะ อันนี้เชิญคอยติดตามด้วยนะคะ อันนี้ยี่สิบสามบาทค่ะ อันนี้ เก้าบาท เป็นเก้าบาทสิบแปดบาทเนี่ยค่ะจำราคาไม่ได้ ทีนี้ขอแค่นี้ค่ะฟุ้งฟิ้งฟูฟูฟูกิ๊ก แล้วก็ ฟูฟุก แล้วก็พี่หน่อยดูดูนะเพื่อนๆกันทาราดูนะพรุ่งนี้มันเกิดพี่อ้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วนะ